คนไทยทัวร์สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ม่อนไม้หลัวอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ เดี๋ยวขอแนะนำให้กับให้กับคุณลูกค้าทราบก่อนนะครับ พี่ชื่ออะไรนะครับ
พี่แสงเจ้า
อ่าฮะ พี่แสงเป็นเจ้าของม่อนไม้หลัวและทำอะไรอีกบ้างครับที่นี่
เจ้า อ่ะเป็นอันดับแรกม่อนไม้หลัวคือสวนกาแฟเนาะจ้ะสวนกาแฟม่อนไม้หลัว
ครับ
นอกจากนี้ยังมีเป็นที่พักเป็นโฮมสเตย์จ้ะหลังน้อยๆอยู่สี่หลัง
เป็น อ่าฮะ อ่าแล้วผมได้ทราบมาว่าพี่แสงทำไร่กาแฟด้วยจริงหรือเปล่าครับ
แม่นละค่ะ เป็นสวนกาแฟอโรดี้เจ้า
อ่าฮะ มีประมาณกี่ไร่ครับสวนกาแฟที่นี่
เอ่อโดยรวมๆของญาติตัวนะคะก็ประมาณร้อยกว่าไร่เจ้า
ครับ โอเคเราเดินไปด้วยดีกว่าครับเพราะว่าเดี๋ยวพระอาทิตย์จะตกเดี๋ยวแสงยังไม่สวยเชิญครับได้ข่าวว่าพี่แสงดูแลไร่กาแฟเองทุกขั้นตอนดูแลยังไงครับร้อยกว่าไร่
ตั้งแต่เลือกต้นกล้านะคะ
ครับ
เลือกต้นกล้าในการมาเพาะปลูกว่าจะต้องได้สูงกี่เซนกี่เซนค่ะ
อ่าฮะ
แล้วก็นำไปปลูกเนาะ
ครับ
พื้นที่การปลูกจะต้องจำกัดว่าหนึ่งไร่ได้กี่ต้นในระยะความห่างค่ะ
ครับ
แล้วก็ดูแลเรื่องการใส่ปุ๋ยที่นี่เป็นเกษตรอินทรีย์นะคะไม่ใช่สารเคมี
อ่าฮะ อินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยหรือเปล่าครับ
เจ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์เจ้าเพราะเราอยู่ต้นน้ำ
อ่า อ๋อ
ค่ะด้านหลังของพี่แสงตรงนี้ค่ะคือต้นกาแฟนะคะ มาช่วงนี้เนี่ยมันเป็นปลายฤดูการเก็บเกี่ยวละเปิ้นเริ่มเก็บกันเนี่ยประมาณเดือนธันวา จ้ะตั้งแต่พฤศจิกาธันวามกรากุมภา ตอนนี้คือการเก็บเกี่ยวเสร็จสิ้นแล้วค่ะ ก็จะเหลือแค่ต้นแล้วก็ดอกก็เริ่มจะออกละเจ้า
โอเคนะครับตอนนี้ผมกับพี่แสงอยู่กันที่ จุดสูงสุดของ Homestay
แม่นละเจ้าเจ้า
ใช่ไหมครับจริงๆแล้วเราใช้เวลาเดินกันมาจากร้านกาแฟประมาณ กี่เมตรนะครับ
สองร้อยเมตรเจ้า
สองร้อยเมตรก็คือ ห้าถึงหก นาทีบวกลบในการพักแวะด้วยนะครับ
เพราะมันชันค่ะ
ใช่ไหมฮะโอเค
เจ้า
ที่นี่มี Homestay สี่หลัง
แม่นละค่ะเจ้า
ใช่ไหมครับ แล้วตรงนี้ก็คืออยากให้คุณลูกค้าดูครับเป็นจุดชมวิวหรือว่าจุดพาโนรามาในการชมวิวพระอาทิตย์ตกตอนเย็นนะครับตอนนี้ก็คือประมาณ ห้าโมงสี่สิบห้าพระอาทิตย์กำลังตกดินพอดีนะครับแล้วก็สามารถมาชมพระอาทิตย์ยามเช้าได้นะฮะ และจุดที่เราอยู่นั่นคือเป็นจุดปิ้งย่าง
ค่ะ
บาร์บีคิวทำอะไรได้บ้างครับตรงนี้จุดนี้
ตรงนี้โดยปกตินะจะเป็นจุดที่กลางคืนถ้าเป็นหน้าหนาวนะคะลูกค้าจะมาก่อกองไฟ
ครับ ครับ
กินหมูกระทะกันหรือปิ้งย่างแล้วแต่แล้วแต่จะจะสั่งอะค่ะ
ฮะ อ่า เพราะว่าที่นี่ก็คือ เป็น Homestay ยังไม่รวมอาหาร
แม่นละเจ้า
แล้วถ้าจะสั่งก็คือมีอาหารประเภทไหนบ้างครับ
อ่าจะเป็นขันโตกนะคะ
ครับครับ
ขันโตกก็เป็นประเภทอ่าน้ำพริกหนุ่มแคบหมูไส้อั่วอย่างประมาณนี้ค่ะหรือจะเลือกเป็นหมูกระทะก็ได้
อ่าฮะ อ่า
นะคะพี่แจงก็พี่แสงก็จะจัดให้
เป็นเซตใช่ไหมครับ
ค่ะ เป็นเซตค่ะทำให้อิ่มอะค่ะ จุเลย
อ่าเซตหนึ่งเท่าไหร่ครับเมื่อกี้ได้ได้บอกหรือยัง
เพิ่มหัวละ ร้อยยี่สิบห้า บาทเจ้า
อ่าส่วนอาหารเช้าเป็นยังไงครับที่นี่
อาหารเจ้าก็จะเป็นข้าวต้ม
ครับ
นะไข่ลวกขนมปัง แล้วก็มีคั่วกาแฟด้วยมือ
อ่า
กับดริปกาแฟมือด้วยค่ะ เพิ่มแหมคนละ ร้อยยี่สิบห้า บาท
อ่า
เจ้า
ทีนี้ขอถามอีกทีหนึ่งก็คือที่พี่แสงเกริ่นไว้ตั้งแต่ตอนเดินขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
ที่นี่มีไร่กาแฟคือลูกค้าสามารถไปชมสวนกาแฟได้อันนี้มีค่าใช้จ่ายหรือเปล่าครับ
เจ้า เอ
หรือว่ายัง่ไงเอ่ย
อ ถ้าหากเข้าไปในป่าจริงๆแล้วอาจจะมีคนนำนำนำป่านำไปนะคะ มันใช้เวลา
ครับ
สองสาม ชั่วโมงในการไปถึงอะค่ะ
อืม
อาจจะมีติ๊บฮือฮือคือคนนำไปอะค่ะเพราะซึ่งก็เป็นเจ้าบ้านในนี่อะเจ้า
เอ่อแต่ถ้าไม่อยากเดินทางไกลก็คือใช้ชมแล้วกัน
ค่ะ ละแวกแถวนี้ก็มีต้นกาแฟให้ชมค่ะ
อ่าอันนี้ก็คือสามารถเดินไปเที่ยวเองได้
ได้เจ้า
โอเค ให้พี่แสง ปิดท้ายแนะนำ ให้คนมาเที่ยวที่ม่อนไม้หลัวนะครับว่าทำไมถึงควรมา พักที่ Homestay แห่งนี้
เจ้า
ครับ
ก่อนอื่นเนาะ อย่างอย่างที่พี่แสงเคยอู้ไปครั้งที่แล้ว
ครับ
ว่าที่เนี่ยมันเป็นหมู่บ้านเล็กๆ มันเหมาะสำหรับคนที่ฮักธรรมชาติค่ะ
ครับ
เนาะ ต้องการความเงียบสงบแบบพักกายพักใจอะเจ้า
ครับ
มาที่นี่รับรองบ่ผิดหวังนะคะ แล้วก็คนที่นี่ก็จะน่าฮักเจ้า
อืม
ค่ะที่พักก็จะเป็นแบบบ้านๆเนอะ แบบออยู่กับธรรมชาติอะกลางคืนได้ยินเสียงน้ำเจ้า
ครับ อ่าสายปาร์ตี้
เจ้า
<laughs> สายปาร์ตี้ <laughs> เหมาะไหมครับที่จะมาพักที่นี่
บางบางกลุ่มเปิ้นมาเปิ้นก็ชอบกันนะคะเปิ้นมาเปิดเพลงเพราะว่า
อ่าฮะ
ทำไอเสียงดังบนดอยเนี่ยข้างล่างจะบ่ได้ยินเจ้า
ไม่ได้ยินเลยเนาะ
บ่ได้ยินเลยค่ะบางทีเปิ้นเปิดเพลงกันดังนะก็บ่เป็นอย่างเพราะว่าข้างล่างก็จะเงียบสงบเปิ้นก็
อ่า
enjoy กันเต็มที่อะเจ้า
อืมแสดงว่าที่นี่ก็คือลูกค้าสามารถซื้อเครื่องดื่มพวกน้ำแก้คงแก้ควยมาเองได้ถูกต้องไหมครับ
ได้เจ้า
หรือจะซื้อที่พี่แสงมีมีไหมครับหรือไม่มี
มีเจ้าเครื่องดื่มก็มีบริการนะคะถ้าถ้าไผ่บ่ได้เตรียมมาจ้ะแต่ถ้าเตรียมมาก็ยินดีค่ะบ่มีปัญหาเจ้า
อือฮึ โอเคฝาก Facebook ม่อนไม้หลัวไว้หน่อยครับ
ค่ะ Facebook กับเพจนะคะ
ครับ ครับ
ม่อนไม้หลัว
ครับ
ติดตามได้เลยเจ้าอาจจะมีการโปรโมชั่นเนี่ยค่ะจะแจ้งให้คุณลูกค้าทราบนะคะ
ครับ
เจ้า
โอเคนะครับจนกว่าจะพบกันใหม่แล้วเจอกันอีกครั้งนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า สวัสดีเจ้าพี่แสงคนงามคนเดิม
เออ อ่าอ่าครับ